คำสาธุการหลังฟังธรรม สาธุ พุทธาสุโพธิตาสาธุ ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธรรมสุธรรมตา สาธุ ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุ สังฆสุปฏิปติ สาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห ธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโห สังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา ข้าพระเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งระลึกถึง อุปาสิกตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา ข้าพระเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณังมุตตมัง พระรั ตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณามาคัมมา สัพพทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ยะถาพลังจเรยหัง สัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจักประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยสมควรแก่กำลัง ทุกขนิสรณเสวะ ภาคินิสังอานาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเทิน สาธุ สาธุ สาธุ